อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของช่องพี่เหน่งสายฮาอยู่นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมาอัปเดต อ่าต้นบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวแล้วก็ต้นไม้อื่นๆในสวนกันครับว่าตอนนี้เป็นอย่างกันบ้าง และก็อยากจะถามเพื่อนๆครับว่า ยังเลี้ยงกันอยู่ไหมยังปลูกยังอะไรกันอยู่ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับ ราคาต้นไม้ในท้องตลาดนั้นบางทีก็ไม่ ไม่เหมือนเมื่อเมื่อครั้งก่อนนะครับ แต่ว่า ความที่เราเนี่ยรักต้นไม้เนี่ยเราจะยังเลี้ยงอะไรกันอยู่ไหมยังปลูกกันอยู่ไหมและยังรักกันอยู่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมต้นไม้ในสวนกันครับว่า วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ครับก็มาชมต้นไม้ในสวนกันครับว่าสวนบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาว ที่ว่าเป็นสวนข้างบ้านนี้ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ อ่ามาดูต้นแรกกันเลยนะครับ คือก่อนอื่นต้องบอกว่า <laughs> นี่คือต้นบอนหูช้างด่างขาวนะครับ แต่ว่าปลูกไปปลูกมา มีสีเหลืองซะอย่างนั้นนะครับนี่ครับ ดูครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห กลายเป็นสีเหลืองเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือหูช้างด่างขาวนะครับ เนี่ยครับ หูช้างด่างขาวนะครับ อ่า แล้วก็มาดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ เมื่อเมื่อวันซืนนะครับ เมื่อวานนะครับ มีการแยกหน่อไปบ้างแล้วนะครับ นี่คือหูช้างด่างขาวนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์มากๆนะครับ มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ หน่อเขาก็มีนะครับนี่ นี่หน่อหูช้างด่างขาวนะครับ แยกมาบ้างแล้วนะครับ นะครับ อ่า แล้วก็ไปชม หูช้างด่างเหลืองกันบ้าง อ่า หูช้างด่างเหลืองในสวนนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างโหนี่บอกเลยครับว่า ก็ยัง มีความสวยงามอยู่ครับ เมื่อวานสองวันสามวันที่แล้วฝนตกนะครับ ฝนตกเลยทำให้รู้สึกว่าต้นอ่าต้นไม้เนี่ยมีความชุ่มชื้น ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับ หน่อครับนะฮะ ชุ่มชื้นนะครับ อืม ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะครับ ลายสวยอยู่นะ หน่อเนอก็มีนะครับ ครับ อ่าทางนี้บ้างนะฮะ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็มีความด่างเหลืองนะครับ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ สวยนะครับยังสวยนะครับ ใบใหม่ก็รู้สึกว่าสวยครับ นี่กำลังเป็นใบใหม่นะครับ โอ้โหต้นสูงใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็โดยโดยทั่วๆไปนะครับ ต้นไม้ในสวยก็ในสวนก็ยังมีความสวยงามอยู่ครับ มีความด่างเหลืองสวยงามอยู่นะครับ นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ บ้านไหนเป็นยังไงก็ ลองเอามาโชว์กันได้นะครับแล้วก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ยังปลูกอยู่นะครับ เพราะต้นไม้ตอนนี้ก็บอกเลยครับว่ามีการปลูกกันอย่างแพร่หลายนะครับ บางคนนี่ปลูกไว้เป็นสวนเลยนะครับ ปลูกไว้เป็นสวน แบบผมเลยนะครับ ก็สร้างความสวยงามสร้างความ รักในต้นไม้ชนิดนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บ้านไหนมีเยอะๆก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการ ทำสิ่งที่เรารักนะครับ ไปทำการทำสิ่งที่เรารัก แล้วก็เพิ่มขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ บ้านไหนที่ยังปลูกอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ใบด่างเหลืองสวยจังเลยนะนี่นะฮะ ด่างครับ อย่างที่บอกครับใบเนี่ยที่ที่ที่เราเห็นนะครับบางใบเนี่ยช้ำน้ำนะเพราะว่า ในหอครับใบพวกเนี้ยโดนน้ำฝนแล้วก็ตากแดดก็จะเจอกับความช้ำน้ำนะครับ อย่างต้นนี้มีหน่อนะครับเนี่ย ดูครับ ถือว่า ยังไม่ทันไรเลยช้ำน้ำแล้วความด่างนะครับนี่ครับ เนี่ยเราดูต้นนี้ครับมีหน่ออันนี้คือหน่อครับนี่รอแยกนะครับหน่อเพียบเลย หน่อก็เยอะยังเยอะเหมือนเดิมนะครับก็แยกไปบ้างเลยครับบางต้นแยกไปบ้างแล้วนะครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับหน่อยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับต้นนี้ถือว่าหน่อสวยมากมากด่างเหลืองสวยนะครับ บางคนก็ยังทักมายังเม้นมาขอสอบถามเรื่องของการแบ่งไปปลูกที่บ้านนะครับก็ยังมีลูกค้าบางท่าน ยังมาสอบถามยังคุยกันอยู่นะครับ ยังเป็นยังไงอะไรยังไงสามารถพูดคุยกันได้ตลอดนะครับ เบอร์ผมก็เดี๋ยวให้ไว้ทางท้ายคลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหหน่อเพียบสวยใบสวยซะด้วยครับ นี่ครับ อ่าและอีกหนึ่งต้นนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆเสมอเลยครับ ในเรื่องของออดิบเหลืองน้ำมันนะครับ นี่ครับออดิบเหลืองน้ำมันนะครับก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ใบเหลืองสวยมากๆเลยครับต้นใหญ่มากเลยครับมีหน่อด้วยนะครับเนี่ย มีหน่อมีอะไรนะครับก็ต้องแยกไปนะครับ ส่วนเราก็ชอบบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็เลี้ยงกันไปครับ เลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะครับ สวยแล้วก็บอกว่าสวยนะครับ อย่างที่บอกนะครับมันเป็นต้นไม้ที่เรา เลี้ยงมาจากความรักนะครับ ยังไงเราก็ยังคงรักเสมอนะครับยังรู้สึกว่าเรายังผูกพันกับต้นไม้ชนิดนี้ครับ รู้สึกว่าเราชอบเราหลงใหลในความสวยงามของใบเขานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูหน่อกันนะครับ ว่าหน่อเป็นไงบ้างนะฮะ อ่ะทีนี้ เรามาดูต้นหน่อนะครับที่แยกทิ้งไว้ตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยครับว่าเยอะพอสมควรนะฮะ เยอะมากๆนะครับ ความด่างสวยงามก็ตามที่เห็นนะครับ บางใบช้ำน้ำบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้มีความด่างเหลืองนะครับ ฉะนั้นการช้ำน้ำเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ นี่ครับความด่างเหลืองสวยนะ ครับ สวยบางบางต้นสวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าบางทีมาขอแบ่งก็เลือกไม่ถูกนะครับก็ต้องเอาต้นที่เขาชอบที่สุดไปนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ยัง สอบถามเข้ามาแบ่งกันเรื่อยๆนะครับยังมีมาแบ่งบ้างนะครับ ก็แบ่งต้นสวยๆไปเลี้ยงครับมีความสวยงามอันนี้เป็นหน่อบอนหูช้างด่างขาวนะครับ มีหูช้างด่างขาวนะครับนี่ครับ นี่ครับ แบ่งมาแล้วปลูกแยกมาแล้วครับ นี่ครับถือว่าลายสวยใช้ได้นะครับช้างด่างขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นออกเป็นด่าง ลายฮาร์ปด้วยครับนี่ครับ ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังเลี้ยงอยู่นะครับก็สามารถ เม้นนะครับคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับกันได้เรื่อยๆนะครับว่าอะไรเลี้ยงอะไรยังไง เป็นยังไงบ้างแล้วอยู่ที่ไหนกันบ้าง มาสอบถามพูดคุยกันได้ตลอดนะครับผมยินดีนะครับยินดีเป็นเพื่อนกันคุยข้อมูลทั่วไปกันได้นะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีมาอัปเดตต้นไม้ในสวนให้ยังให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่ายังยังปลูกอยู่นะครับยังเลี้ยงอยู่นะครับบางทีก็อาจจะขาดหายไปบ้างนะครับบางทีต้อง ทำงานประจำด้วยครับแต่นี้ปลูกไม้เป็น เป็นเป็นส่วนที่เสริมเสริมขึ้นมาครับเพิ่มเติมขึ้นมาจากความรักและความชอบนะครับ กับต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็แบ่งเพื่อนๆไปหลายๆจังหวัดนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับต้นไม้ในสวนข้างบ้านที่ผมกำลัง เลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงด้วยความรักและความชอบเหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ได้ครับก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนใจนะครับยังเลี้ยงอยู่นะครับ มีหน่อก็ขยายไปเรื่อยๆครับมีเพื่อนมาขอแบ่งก็ให้ครับ แบ่งราคาราคาก็ราคาเพื่อนฝูงแบ่งให้แกไปเลี้ยงนะครับเพราะว่ากระจายความความชอบความรักให้เพื่อนๆไปนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อยากขอแบ่งสามารถสอบถามได้นะครับสามารถสอบถามได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเพิ่มเป็นไลน์ ไอ ดี ได้ในท้ายคลิปนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนฟังทีนะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องพี่เหน่งสายฮาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปลาไปก่อนครับสวัสดีสวัสดีครับ จุกรู